เรามาดูความกรอบกันนะคะ โอ้โห กรอบมาก เป็นเมนูที่อยากทำเพื่อสุขภาพนะคะ เจ๊ปานยกเครดิตให้เพจน้องอินกำลังอินนะคะ เขาทำวิธีนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทำหอยจ๊อจำแลง ทำง่ายๆจากเห็ดเข็มทอง ไม่ต้องเสียเวลาเอาไปทอด แล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ วัตถุดิบน้อยมาก ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบหลักที่จะใช้ก็มีสามอย่างนี้เองนะคะ อันแรกเลยจะเป็นเห็ดเข็มทอง แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นแป้งห่อปอเปี๊ยะนะคะ เป็นแป้งห่อปอเปี๊ยะสำเร็จรูปแบบแช่แข็งนะคะ แล้วก็แป้งอะไรก็ได้นะคะ แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพดได้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลย แผ่แป้งปอเปี๊ยะออกมานะคะ หนึ่งแผ่น แล้วนำเห็ดเข็มทองนะคะ มาวัดกับแผ่นแป้งนะคะ แล้วก็ตัดบริเวณที่เป็นรากออกไปเลยค่ะ แล้วดึงเห็ดเข็มทองมาหนึ่งขยุ้มแบบนี้นะคะ เอาอ้วนๆเลยแบบนี้ค่ะ วางลงไปที่ตัวแผ่นแป้งนะคะ แล้วก็ม้วนแผ่นแป้งให้แนบกับตัวเห็ดเข็มทองเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้น้ำไข่ขาวนะคะ เป็นตัวประสานให้แป้งเนี่ยติดกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆทานเจ เพื่อนๆจะใช้เป็นพวกน้ำเปล่าก็ได้นะคะ เจ๊ปานใช้น้ำไข่จะได้เหนียวหนึบหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อยากทานเท่าไหร่ก็ทำเท่าที่ต้องการเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยพอได้แบบนี้แล้วเจ๊ปานจะเอามาหั่นเป็นป้องๆนะคะ ขนาดตามชอบเลยค่ะเจ๊ปานจะใช้วิธีอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หม้อทอดรุ่นนี้เนี่ยเป็นหม้อทอดที่ใส่น้ำลงไปได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้อาหารแห้งเกินไปนะคะ เป็นยี่ห้อของ Tefal ดีมากๆเลย เขาก็จะให้เรามีชั้นตะแกรงอีกชั้นหนึ่งวางรองลงไปนะคะ เสร็จแล้วหอยจ๊อที่เป็นหอยจ๊อจำแลงนะคะ เราเอามาชุบลงไปกับแป้งนะคะ ให้แป้งเนี่ยทำให้ตัวหอยจ๊อเขาหนึบติดกันนะคะแล้ววางเรียงลงไปในหม้อทอดได้เลยค่ะ เป็นเมนูที่อยากทำเพื่อสุขภาพนะคะ เจ๊ปานยกเครดิตให้เพจน้องอินกำลังอินนะคะ เขาทำวิธีนี้ค่ะ สำหรับหอยจ๊อจำแลงนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาอบเลยนะคะ เจ๊ปานใช้คำสั่งง่ายๆเลยค่ะ คำสั่งทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ ที่ชอบหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้ก็คือเราจะเห็นอาหารที่อยู่ด้านในด้วยค่ะ ทำให้เรารู้ว่าอาหารของเราสุกประมาณไหนแล้วนะคะ ถูกใจมากเลยค่ะ และไม่นานนะคะ เราก็ได้หอยจ๊อสูตรอร่อยทำง่ายๆแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หอยจ๊อจำแลงทำจากเห็ดเข็มทอง ทานกับน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ เรามาดูความกรอบกันนะคะ โอ้โห กรอบมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูของทอดทำง่าย อร่อยและมีประโยชน์ด้วยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ